สนับสนุนโดย True เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่ง การันตีโดย เอ็น พี อี อาร์ เอฟ รางวัลระดับโลก สี่ ปีซ้อน
แฮชแท็กสายฟ้าพายุมาแรง ชาวเน็ตร่วมอวยพรวันเกิด สาม ขวบ
ชาวเน็ตบุก ไอ จี หวานเจี๊ยบขอให้เตือนน้ำหวาน เดอะเฟส บ้าง
นิ้ง กุลสตรีกลับเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งเหตุขาดวินัยดูแลตัวเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงค่ะ
ใช่แล้วนะคะวันนี้อยู่กับนิวแล้วก็พี่หญิงนั่นเองนะคะรวมไปถึงติดตามพวกเราได้หลากหลายช่องทางมากๆ True Inside เอช ดี True for You แล้วก็ True ไอ ดี ด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ วันนี้ยังคงเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนอยู่นะคะ
อื
อืมกรุงเทพก็ขึ้นทางด่วนฟรีกันไป
ม ใช่นะคะ แต่ช่วงนี้น่าจะรถติดหนัก เห็นว่าหนักมาตั้งแต่เย็นเมื่อวานแล้ว
อืม อ๋อเริ่มทยอยกันกลับมาเนอะ
ใช่
เริ่มต้นกันนะคะเช้าวันนี้ด้วยข่าวเศร้านะคะ แม่ทุมได้จากพวกเราไปแล้วนะคะ เสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบสอง ปีค่ะ ก็เมื่อเช้านะคะมีภาพก็คือภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่ลูกชายค่ะ คุณสรรเสริญ เค้ามูลคดีนะคะ โพสต์รูปและข้อความลงใน Instagram ส่วนตัวว่านางฟ้าของฉันกลับสู่สวงสวรรค์แล้ว โดยแม่ทุมปทุมวดีนักแสดงและคู่ชีวิตของคุณรองเค้ามูลคดี เสียชีวิตแล้วในวัย เจ็ดสิบสอง ปี หลังพักรักษาตัวจากโรคไทรอยด์เป็นพิษ และโรค เอ แอล เอส มานานนะคะ ซึ่งนอกจากลูกชายที่โพสต์ข้อความแล้วก็ยังมีผู้จัดการดาราชื่อดัง คุณเอสุภชัย ที่ได้โพสต์ไว้อาลัยรวมถึงให้กำลังใจครอบครัวเค้ามูลคดีอีกด้วยค่ะ เอแอลเอส
อืม
ก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ
อืม นะคะก็ใจหายทีเดียวแหละเมื่อเช้าเราเพิ่งจะทราบข่าวเหมือนกัน
อืม
ก็ตกใจเช่นเดียวกัน
ใช่ คือถ้าเราได้เห็นภาพนะคะว่าเนี่ยอารองเนี่ยจะไปเยี่ยมแม่ทุมตลอดทุกวัน เป็นเวลาเกือบสิบปีแล้วอะ
ใช่ ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้จริงๆ
อืม ค่ะ
ค่ะ
มากันที่เรื่องดราม่านะคะ วันนี้นี่โอ้โหมาแรงมากๆเลยนะ เป็นกระแสจริงๆนะคะ กับไฮโซแชมป์รวมถึง
อืม
แฮชแท็ก เซฟรัศมีแข
ค่ะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ คนที่ออกมาก็เป็นน้องที่เจรู้จักนั่นแหละ เจเห็นโพสต์นี้แล้ว
อา
คือคุณเทย่า คุณเทย่าเป็นอดีตภรรยาของคุณแชมป์แต่ว่าเลิกรากันไป
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คือคุณแชมป์เนี่ยมี ภรรยาอีกคนเอ้ยมีน้องสาวก็คือชื่อคุณน้ำหวานที่เคยเป็นข่าวกับหนิงปณิตา
ค่ะ อ่านานแล้วอืม
จำได้ไหมนานแล้วเออหลังจากนั้นครอบครัวนี้ก็มีแบบเหมือนกับมีปัญหาล่าสุดก็คือกับคุณน้ำหวานแต่ล่าสุดนะคะคุณเทย่าออกมาโพสต์ว่าอะไรเดือดมากๆต้องติดตามค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าโดนชาวเน็ตถล่ม ไอ จี ยับไม่มีชิ้นดีเลยนะคะสำหรับไฮโซแชมป์หลังก่อเรื่องทำร้ายร่างกายรัศมีแขที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในเมืองพัทยาเมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดค่ะอดีตภรรยาคนแรกนะคะของไฮโซแชมป์ดีกรีรองมิสแม็กซิมปี สองพันแปด เทย่านิโคลที่ดูเหมือนว่าเธอจะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ด้วยจึงออกมาโพสต์ภาพข้อความลงใน ไอ จี นะคะบอกว่า ดีว่ะคนสร้างเรื่องก็ไม่ใช่ฉันหลุดจากบ้านนั้นจนลูกแปดขวบแล้วเกิดปัญหาต้องคอยซวยลากฉันลากลูกไปเกี่ยวเคยคิดไหม นอกจากจะไม่ช่วยเหลืออะไรเกี่ยวกับลูกยังพาเอาความจุดๆหายเข้าลูกตลอดนำซ้ำน้องสาวตัวดียังโทรมาหาสามีเก่าตัวเองพอโทรกลับมาถามว่าโทรหาสามีฉันทำไมมาบอกฉันเผือกอะไรด้วยโอ๊ยคุณอยู่ให้รอดยันลูกคุณโตนะจะได้โตมารู้ถึงความจุดๆของบุพการีว่าคนเขาเกลียดคุณครึ่งค่อนประเทศไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาใช้กับพวกคุณแล้วชาติที่แล้วฉันทำกรรมอะไรนักหนาไม่หลุดพ้นพวกคุณสักทีพร้อมแคปชั่นฉันนิ่งของฉันมานานอย่าให้ฉันสวนบ้างนะแล้วก็ติดแฮชแท็ก
อืม
save รัศมีแขเดือดกันไปอีกนะคะดราม่านี้สงสัยจะยาวค่ะเพราะตัวละครเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยละค่ะ
อื้อหือแรงทีเดียวอะ
คือเทย่าเนี่ยไปแต่งงานใหม่กับอดีตสามีของคุณน้ำหวาน
ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนแบบยัง
มันก็มีความพัวพันยังเห็นหน้าเห็นตากันอยู่ด้วยแหละอย่างเงี้ยไหมอ่ะแบบว่า
พัวพันกันอยู่อือหือ คือไม่ได้เห็นนะ
วนไปเวียนมาอะไรอย่างนี้
ใช่แต่หมายความว่าคุณน้ำหวานก็ยังโทรหา
อ่ะ
สามีเธออยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคนก็คือคุณชายอนันทวีป
อืม
ที่ออกมาทวงเงินนะคะเพราะว่าคุณแชมป์เนี่ย ต้องบอกว่าขึ้นศาลแล้วแพ้คดีเรื่องของเบี้ยวค่าจัดงานอีเวนต์
อืม
อ่า
เอาจริงนะงานนี้ดูวุ่นวายเป็นมหากาพย์ทีเดียวแหละนะคะ
ใช่เพราะฉะนั้นเรื่องก็เลยโยงไปถึง
โอ้ อีกคนหนึ่งที่งานเข้าตามไปเลยนะคะสำหรับผู้จัดการของคุณน้ำหวาน เดอะเฟส คือคุณหวานเจี๊ยบนั่นเอง เรียกว่าทัวร์ลงเลยทีเดียวเพราะหลายๆคนบอกว่าทำไมนะทำไม
อืม
ไม่ตักเตือนแบบว่าเด็กๆของตัวเองบ้างว่าควรทำตัวยังไงอะไรอย่างงี้
เพราะอารมณ์ ขนาดเกิดเรื่องแล้วอ่ะน้ำหวานยังโพสต์กินอ๋ออะไรอย่างเงี้ย
โอมากาเสะ รับข้าวโอมากาเสะนะคะวันนี้อ่าคนก็เลยรู้สึกว่าทำไมไม่ไปจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยซะก่อนนะคะ
อ๋อ
ไปติดตามกันค่ะ ความดราม่ายังไม่มีทีท่าว่าจะสงบง่ายๆนะคะ ล่าสุดก็หันมาที่คนกลางนะคะ เรียกว่างานเข้าเลยแหละสำหรับคนกลางนะคะ รวมไปถึงคุณน้ำหวาน เดอะเฟสด้วยที่ชาวเน็ตเนี่ยออกมาวิจารณ์กันว่า ดูเหมือนว่าเธอจะชิลๆไม่ได้รู้สึกยินดียินร้ายกับดราม่าร้อนนี้อะไรมากนัก แม้จะมีข้อมูลว่าในวันเกิดเหตุเจ้าตัวเป็นคนออกหน้ามาขอโทษรัศมีแขแทนไฮโซหนุ่มเองก็ตาม งานนี้นะคะก็เลยมีชาวเน็ตจำนวนหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์ส่งข้อความที่ Instagram ของคุณหวานเจี๊ยบนะคะคือคือผู้จัดการคนดังนั่นเอง โดยใจความทำนองที่บอกว่าขอให้ตักเตือนพฤติกรรมของนักแสดงในสังกัดหน่อย เรียกได้ว่าดราม่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบไปถึงหลายคนทีเดียวละค่ะ คนรอบข้างคงจะแบบปวดหัวน่าดูตอนนี้อะ
ใช
คือถ้ามีชื่อไปเอี่ยวหรือมีอะไรไปเอี่ยวนิดนึงเอาแล้วทัวร์ลง
่ คือ ในอารมณ์ของชาวเน็ตก็คงแบบทำไมเธอไม่สำนึกบ้าง
เออทำแบบแกล้งๆแบบเอ้ยไม่อยากพูดอะไรจริงเลยช่วงนี้รู้สึกแบบรู้สึกผิดจังเลยอะไรอย่างงี้
อ๋อ หายไปก่อนสามวัน
แล้วค่อยกลับมาใหม่แล้วก็เออค่อยไปกินมากาเสะอย่าเพิ่งลงสตอรี่เออ
<laughs> เออกินไปก่อนก็ได้เก็บไว้ถ่ายที่ถ่ายเป็นสต็อก
แบบลงที่หลังก็ได้อะไรอย่างงี้
เออ
มันคือโลกของโซเชียลนะคะ
ไม่แต่ฉันอยากรู้ไงว่า
เออ
ดรนัทน่ะ
ค่ะ
อดีตสามีคุณน้ำหวานจะว่ายังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เขาออกมาโพสต์อะไรบ้างหรือยังอ่ะ
หนูว่าต้องมีเดือดแหละคนเนี้ย
ใช่ไหมเพราะว่าตอนแรกเหมือนแบบคุณน้ำหวานก็ยังไม่ได้เปิดตัวกับไฮโซแชมป์อะไรมากมายไงเพราะข่าวนี้ออกมาคือเป็นการยืนยันเลยล่ะค่ะ
เออ อืม อืมชัดเจนมากเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้ตัวละครเยอะทีเดียวเออ
อือหือมากันที่แฮชแท็กมาแรงนะคะสายฟ้าพายุเพราะว่าเป็นวันครบรอบวันเกิดนะคะสามขวบของหนุ่มน้อยที่ตอนนี้ไซส์ต่างกันแล้วนะเนี่ย
ค่ะ อืม แล้วน้องตัวใหญ่กว่าพี่ประมาณสามเท่าเช่นเดียวกัน
เออ น่ารักมากๆค่ะ
อืม
สำหรับลูกดาราสุดฮอตของปีนี้นะคะต้องมีสองแฝดน้องสายฟ้าน้องพายุลูกชายของคุณแม่ซุปตาชมพู่ อารยาเอฮาเกตและคุณพ่อหนุ่มนักธุรกิจน็อตวิสรุตนะคะรวมอยู่ด้วยอย่างแน่นอนเพราะความน่ารักและความฮาทำให้มีแฟนคลับคอยติดตามอยู่เป็นจำนวนมาก ล่าสุดค่ะสองแฝดจอมป่วนอายุครบสามขวบกันแล้วแฟนคลับชาวเน็ตก็พร้อมใจโพสต์ภาพอวยพรวันเกิดให้น้องๆพร้อมติดแฮชแท็กสายฟ้าพายุจนล่าสุดขึ้นเทรนด์ Twitter เลยละค่ะ ยังไงแล้วก็ขอให้สายฟ้าพายุน่ารักสดใสแจกรอยยิ้มให้ชาวเน็ตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ก็มีคนแอบแซวว่าพายุกินเก่งจนโตแซงพี่สายฟ้าไปซะแล้ว
น่ารักเออ
เอ็นดูมากเลยน่ารักอ่ะอ้วง
เอ อคือ เอาจริงคือไม่แปลกที่แบบว่าคนน้องจะตัวใหญ่กว่าเพราะว่าเวลาที่เขาเขินเขาจะกินอย่างอาทิเช่นล่าสุดคลิปกับพี่ยาย่าที่แบบว่าขอหอมแก้มหน่อยใช่ไหมคะพอเขาเขินปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เขาทำคือข้างหน้าเขามีกระติบที่มีข้าวเหนียวค่ะเขาทิ่มหน้าลงไปค่ะแล้วเขาก็งับข้าวเหนียวตรงนั้นเลยอยากให้ไปหาดูมากน่ารักจริงๆ
อ๋อโห อืม อืม <laughs> เดี๋ยวจะต้องไปตามดูเออ
โอ้ นะคะอ่ะมากันที่ ดี ซี Comics กันบ้างนะคะล่าสุดเนี่ยมีการจัดทำนิยายภาพซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Wonder Woman of History นั่นเอง งานนี้เนี่ย Beyonce กลายมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในเรื่องนี้ด้วยแล้วค่ะ Queen Bee หรือ Beyonce Knowles นะคะ ศิลปินชื่อดังเจ้าของสถิติรางวัลแกรมมี่ ร่วมด้วยกับเซเลบและสตรีผู้ทรงอิทธิพลจากหลากหลายวงการชื่อดังระดับโลกนะคะ ตั้งแต่เซเรนาวิลเลียมส์ซูเปอร์สตาร์ผิวดำแห่งวงการเทนนิสและวงการแฟชั่น โดมินิกดอลส์ค่ะ นักยิมนาสติก นักยิมนาสติกหญิงแชมป์โอลิมปิกหลายสมัยนะคะ ร่วมด้วยกับตลกหญิงอย่างทิกโนทาโร่ เคโกะ อาเกนะนะคะแห่งซีรีส์ Gilmore Girls นะคะรวมไปถึงรูธเบเดอร์กินสเบิร์กด้วย ทนายหญิงแกร่งผู้กล้าท้าชนกับกฎหมายทั้งสหรัฐทั้งหมดก็คือหนึ่งใน สิบแปด character ที่เป็น character สำคัญของฮีโร่หญิงในชีวิตจริง ที่ได้โลดแล่นอยู่ในนิยายภาพเรื่อง Wonder Woman of History เพื่อบอกเล่าเรื่องราว สิบแปด สตรีในประวัติศาสตร์ ผู้สร้างปรากฏการณ์เปลี่ยนโลกค่ะ
นิยายภาพเล่มนี้จะทำโดยค่ายการ์ตูนดัง ดี ซี Comics ค่ะ กำหนดวางแผงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ ขณะที่ภาคต่อหนัง Wonder Woman เองกำหนดชนชนโรงในวันที่ สอง ตุลาคมนี้ค่ะ
อืมเอาเรื่องราวจริงๆมาทำเลยแหละ
ใช่ ก็เหมือนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆด้วยนะคะ
เนาะ ค่ะ
มากันที่ การแบนของทางฝั่งเกาหลีอีกนะคะ โดนไปอีกหนึ่งคน
อืม ค่ะ
กรณีก็คือคดีล่วงละเมิดทางเพศอีกแล้ว
อีกแล้ว
ซึ่งไม่รู้นะคะที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะ ถึงต้องโดนแบนจากทาง เค บี เอส นะคะสำหรับคังจีฮวานค่ะ คังจีฮวาน พระเอกเกาหลีคนดังจากซีรีส์ฮงกิลดงนะคะ วัย สี่สิบสาม ปี ล่าสุดถูกแบนไม่ให้ปรากฏตัวในรายการของสถานีโทรทัศน์ช่อง เค บี เอส หนึ่ง ในฟรีทีวีช่องหลักของเกาหลี ถัดจากเมื่อกลางปีที่แล้วเขาถูกสองพนักงานสาวในอดีตบริษัทต้นสังกัดยื่นฟ้อง ว่าถูกพระเอกดังรายนี้ล่วงละเมิดทางเพศที่บ้านของฝ่ายชาย เดินทางคังจีฮวานบอกว่าจำได้แค่ว่ามาดื่มด้วยกัน หลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้แล้ว
จนเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะศาลก็ตัดสินจำคุกคังจีวัน สอง ปี หก เดือน แต่ได้รอลงอาญา สาม ปี ในคดีข้อหาอาชญากรรมประเภทเสมือนการข่มขืน กระทำชำเราและกระทำอนาจารหลังขอรอมชอมกับเหยื่อนอกศาลแล้วไม่เป็นผล และก่อนหน้านั้นก็ได้ถูกต้นสังกัดเดิมยุติสัญญาการร่วมงานด้วยแล้วค่ะ
เป็นที่มาให้ล่าสุดชื่อของคังจีฮวานถูกเพิ่มเข้าไปใน แบล็คลิสต์ หรือบัญชีดำคนบันเทิงที่สถานี เค บี เอส กาหัวว่าเช้าจนต้องขอแบนไม่ให้มาออกหน้าจอของทางสถานีเป็นการชั่วคราวไปก่อนค่ะ ก็หวังว่าจะแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่ผิดก็จะต้องมีหลักฐานมายืนยันเนาะ
ถูกต้องนะคะ
อืม
ส่วนช่วงหน้าเราจะไปอัปเดตเรื่องของอาการป่วยของคุณนิ้ง กุลสตรีกันค่ะ กลับมานะคะอัปเดตกันต่อในเรื่องราวของสุขภาพของคุณนิ้ง กุลสตรีหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เหมือนจะออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว
อือหือ ได้ไปทะเลมาแล้ว
ใช่หลายคนก็รู้สึกว่าน่าจะแข็งแรงขึ้นแล้วแหละแต่ว่าล่าสุดเนี่ยกลับเข้าโรงพยาบาลด่วนอีกครั้งหนึ่งเหตุเกิดจากที่ว่าตัวเองไม่มีวินัยในการรับประทานยา
อืม โธ
อืมไปติดตามกันค่ะ กลับเข้าโรงพยาบาลด่วนนะคะสำหรับอดีตนางเอกชื่อดังนิ้ง กุลสตรีจากอาการป่วยด้วยโรคไขกระดูกบกพร่องที่ทำให้ร่างกายไม่สามารถสร้างเกล็ดเลือดเองได้เลยทำให้ต้องแอดมิดเพื่อทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีข่าวดีว่าได้ออกจากโรงพยาบาลหลังจากรักษาตัวนานถึงสองเดือนโดยได้กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านต่อค่ะ
ล่าสุดต้องกลับเข้าโรงพยาบาลแบบเร่งด่วนอีกครั้ง สาเหตุเนื่องมาจากที่นิ้งไม่มีวินัยในการทานอาหารและทานยา ซึ่งทางเจ้าตัวบอกว่าจะได้กลับบ้านอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ และจะกลับมาทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกครั้งในช่วงสิ้นเดือน ทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างมากมายเลยทีเดียว ทีมข่าว True Insight ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้สู้ต่อไปค่ะ
อืมแต่ก็เข้า
อืมคราวนี้ต้องบอกคุณสามีนะคะให้ช่วยกันเตือนช่วยกันแบบว่าบังคับให้ทานยาทานข้าว
ค่ะ ใช่ คือบางคนที่แบบไม่ยอมออกจากโรงพยาบาลเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรนะ คือตัวเองอยู่บ้านปุ๊บเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้
อือหือ
บังคับตัวเองไม่ได้ก็เลยต้องให้อยู่โรงพยาบาลให้พยาบาลมาคอยแบบอ่ะให้ยาตรงเวลาอะไรแบบนี้
อ๋อ ถึงเวลาทานยาแล้วอะไรอย่างนี้เนาะอือหือหายเร็วๆแล้วกันนะคะมากันที่คุณบอย
ใช่นะคะ อืม
ปกรณ์ดีกว่ากับธุรกิจสตูดิโอให้เช่าบอกเลยว่า
ค่ะ
feedback ดีมากๆค่ะได้เริ่มเปิดตัวมากว่า สอง เดือนแล้วสำหรับสตูดิโอคุณแม่ ธุรกิจให้เช่าถ่ายละครของครอบครัวฉัตรบริรักษ์ งานนี้พี่ใหญ่ของบ้านบอย ปกรณ์ก็เผยว่า feedback ดี ตนก็ยิ้มออกค่ะ เรื่องดูแลลงตัวมากขึ้น ส่วนวันที่จะจัดงานทำบุญ สิบสอง กันยายนนี้ก็จะมีเพื่อนๆมาร่วมยินดีด้วยพอถามถึงน้องชายคนกลางหน่องธนา ว่าจะพาเพื่อนสนิทอย่างแพรวานิชาพัฒน์มาร่วมงานด้วยไหม เจ้าตัวก็โบยให้ไปถามหน่องเอง
ก็ถือว่าดีดีครับ เพราะว่าคือหนึ่งคือเราแบบได้ได้เรียกว่าไงดีที่ที่คนชอบอะเพราะว่าเป็น location ที่หนึ่งก็คือสวยด้วยดูอบอุ่นด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ location เนี่ยอยู่แบบในเมืองไม่ต้องไปออกไปไกลๆไม่ต้องแบบว่าทีมงานก็เดินงานเดินทางสะดวกนักแสดงมาสะดวกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ดีครับผม
นี่คือเราเข้าไปดูเองเลย
หลักๆแล้วเป็นพัดนะครับน้องชายคนเล็กจะเป็นคนดูนะครับแต่ว่าตอนที่เริ่มทำเริ่มสร้างแบบว่าตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกันช่วยกันดูหลักๆแต่ว่าได้โดยที่บอกไปหลักๆเป็นแม่แล้วก็เป็นพัดครับผมเป็นธุรกิจหลักไหมก็ก็คงเป็นอีกอันนึงที่แบบมันน่าจะเป็นอะไรที่สามารถอยู่ยั่งยืนกับเราได้
แต่หลายคนก็จับตามองวันบงเปิดตัวของสตูดิโอ
โอ้ยครับผมโยนเข้าเรื่องครับ
อ่าจับตาเราเราเรามีมีแบบว่าใครจะมาอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ความจริงแล้ววันนั้นก็ที่ผมชวนพี่นักข่าวไปนะครับสิบสามกันยาก็ความจริงก็มีแต่คนในครอบครัวครับคือเราก็แบบทำกันแบบเรียบง่ายเรียบง่ายแล้วก็นิมนต์พระมาสวดนะครับเป็นสิริมงคลให้กับสตูดิโอแล้วก็คนในบ้าน
จะจะมีคนรู้ใจหน่องมาหน่องมากันนะ
ครับ อ๋อ ไม่ถึงใครฮะ
ใครใครอ่ะเออ
ไม่รู้ไม่รู้ แต่ว่าที่ที่ผมรู้มีคนในครอบครัว
อ่า
เออ
เข้ามาก็คือคนในครอบครัวแหละ
ไปถามหน่องเอง
อ๋อ
เวลาออกงานก็จะโดนถามเรื่องความรักนี้เรากดดันในเวลาสื่อถามเยอะ
อ๋อไม่เฉยๆครับไม่ไม่ไม่ได้กดดันเราเราก็เขาถามมาเราก็ตอบไปตามสถานการณ์นะตอนนั้นที่มันเป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆแต่อย่างณตอนนี้ก็คือยังไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีครับผมก็ยังปกติอยู่แต่ว่าก็อย่างที่ผมได้สัมภาษณ์ไปว่าผมก็คงต้องเริ่มที่จะแบบเปิดใจมากขึ้นเริ่มที่จะแบบว่าเอ่อลดเวลาในการอยู่คนเดียวมากขึ้นเพื่อเพราะว่ามันถึงวัยถึงอะไรด้วยแล้วด้วยไม่ได้มีใครกูอะไรเข้ามาอยู่แล้วฮะคือผมว่ามันเป็นแค่เราแค่อ่ะปล่อยให้เป็นปกติคือปล่อยให้เป็นจังหวะของธรรมชาติอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะแบบเปิดใจมากขึ้นแค่นั้นเอง
อืมเป็นบอย ปกรณ์ก็ลำบากนิดนึงเนาะคนก็จับตาไง
ใช่ อืมนะคะทำอะไรก็เป็นเป้าสายตาตลอด
อืม ค่ะ
นะคะ มากันที่คุณพรีม รณิดากันบ้างนะคะ ปกติแล้วน่าจะเป็นแบบว่าใสหวาน
อือฮะ
ภาพจำคือแบบใสหวานเลยแต่ว่าล่าสุดเหมือนว่าจะเปลี่ยนลุคเป็นแนวเซ็กซี่
อืม
เหตุผลเพราะอะไรไปติดตามกันค่ะ กลายเป็นประเด็นฮอตเบาๆนะคะ เมื่อนางเอกสาวหน้าหวานพรีม รณิดา ขอสลัดลุคหวานกลายเป็นสาวสุดเซ็กซี่ เจ้าตัวเผยว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาดูแลตัวเองมากขึ้น เลยทำให้รูปร่างดู firm และทำให้มั่นใจ ซึ่งจริงๆแล้วตนไม่ได้เป็นคนหวาน ถ้าคนที่รู้จักจะรู้ว่าเป็นคนแบบลุยๆ บวกกับตอนที่เริ่มโตขึ้น การแต่งตัวก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามแฟชั่น ด้านแฟนคลับก็ให้การตอบรับในลุคนี้ค่อนข้างดี มีเอ่ยปากว่าชอบอยากให้ลงบ่อยๆด้วยค่ะ
มันก็เป็นแนวชุดที่ช่วงนี้คนมันเป็นเทรนด์ด้วยแหละแบบคนฮิตฮิตอะไรเนี่ยเราก็ซื้อมาใส่เหมือนแบบเหมือนเหมือนที่เออช่วงนี้เขาฮิตกันอาก็เลยลองซื้อมาใส่บ้างด้วยแล้วบวกกับที่ผ่านมาช่วงกักตัวเราก็อาศัยเวลาตรงนั้นมาดูแลตัวเองมากขึ้น มันทำให้เรามั่นใจกล้าที่จะแต่งตัวมากขึ้น จริงๆอ่ะพรีมไม่เคยเป็นคนหวานขนาดนั้นอยู่แล้ว ถ้าคนที่รู้จักพรีมจริงๆเขาก็จะรู้ว่าพรีมเป็นคนแบบลุยๆเป็นคนแบบ เป็นคนแนวนี้อยู่แล้ว เพียงแค่ว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นด้วยวัยด้วยด้วยแบบ เหมือนนิสัยของเรามันก็ยังเด็กๆ ทุกอย่างก็เลยมันอาจจะดูแบบหวานอ่ะ มันก็เป็นไปตามวัยอะค่ะ ใช่ แล้วบวกกับเรามั่นใจมากขึ้น มันก็เลยทำให้แนวเสื้อผ้าที่เราชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็กล้าที่จะเอามาใส่แต่งตัวมากขึ้น จริงๆอะเวลาคนเราไปทะเลเราก็ใส่ชุดว่ายน้ำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็แค่จะแบบมันด้วยวัยด้วย คือเราก็จะมองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะลงหรืออะไร แต่พอเราแบบโตขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเออมันแบบตัวเรามั่นใจเรารูปออกมาก็คือดูดูสวยอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้ฝืนตัวเองอ่ะ ก็เลยก็เลยลง ทุกคนชอบ ทุกคนชอบแบบเอาอีกเอาอีกชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจดีใจนะคะ เพราะว่าแฟนคลับก็คือเป็นเป็นกลุ่มคนที่อยู่กับพรีมมาตั้งแต่แบบตั้งแต่พรีมยังเด็กๆเลย เขาก็เห็นพรีมโตแล้วเขาเขาดีใจที่พรีมแบบโตขึ้นมาเป็นสาวด้วย ก็แบบดีใจอะดีใจที่เขาชอบ
อืมไฟลุกนะคะช่วงโควิดมีเวลาออกกำลังกายไงก็เลยแบบว่าได้แพ็คมาเบาๆอะไรอย่างนี้
อือหือ ใช่ แล้วแบบพอมั่นใจก็อยากจะแบบว่าโชว์นิดนึงอืมเข้าใจเลยเพราะไม่
อืมให้มันคุ้มซะหน่อยเหนื่อยนะ
ไม่โชว์ตอนนี้ไม่รู้จะโชว์ตอนไหน
ใช่จะรอให้มันกลับมาแบบว่าอีกรอบหนึ่งก็ไม่ได้นะคะ
<laughs> อืม
เอออะเรามีภาพแซบ Inside มาฝากกันนะคะต้องบอกว่าหลายๆคนที่อยากจะเป็นดาวติ๊กต้องติดตามข่าวนี้ว่าเขามีเทคนิคมาฝากกันจากคุณปิงปองนะคะไปติดตามกันค่ะ
อ่า โอ้โห
ช่วงโควิด ใครๆก็เป็นดาว TikTok ไม่เว้นแม้แต่ปิงปองที่มีคลิปตลกเรียกเสียงฮาได้ตลอดตลอด แต่ฮาแค่ไหนเจ้าตัวก็มีเรื่องหนักใจ เพราะไม่ว่าจะทำกี่คลิปมันก็ไม่ถึงล้านสักที
ไม่เมื่อไหร่จะถึงหนึ่งล้านสักที ตามกันอยู่นั่นแหละแสนแสนแสนไม่ล้านไม่แตะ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 ให้แม่หน่อย
งานนี้เจ๊เลยอาสาช่วยเป็นที่ปรึกษาว่าคอนเทนต์ไหนจะยืนหนึ่งที่สุด ไหนปิงปอง ลองยกตัวอย่างมาให้คุณพี่ดูสิคะ
ทุกลมหายใจอ่ะคือ ฉันจะทำอะไรกับ TikTok ได้ เช่น อย่างนี้ก็คือหนึ่งล้านวิวทำยังไงดีกับสิ่งนี้
ฉันทำยังไงถ้าหาก
คือยังไง
ใจเธอไม่ต้องการ รู้เวลาเธอเมาแล้วเธอก็เบื่อฉันเป็นประจำ บอกเธอแค่คำซ้ำๆว่าทำ
หรือเปล่า feel เมาข้าวมันไก่ข้าวมันไก่เมาข้าวมันไก่หรือเปล่า
เออแบบนี้ดูท่าจะไม่รอด เจว่าไหนลองยืนโพสท่าสวยๆดูหน่อยดีกว่า
อย่าถ่ายได้ไหมครับ
หืมยอมแต่เจ๊ดูก็ตลกนะแต่ละคลิปของเขาอะ
อืม ใช่เรียกว่า
ออกมาเต้นแอโรบิก
หาทำหาทำ
<laughs> จริง
นะคะก่อนจากกันไปค่ะฝากช่องทางการติดตามพวกเรานะคะ add ไลน์มาได้เลยเป็นเพื่อนกันนะคะทาง True Visions ค่ะรวมไปถึงทาง Facebook นะ True Insight เอช ดี YouTube Channel ค่ะ True Visions Official ค่ะ
รวมถึงอีเมลนะคะพูดคุยกันได้แล้วก็แอปพลิเคชัน True ไอ ดี แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษค่ะ
วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ